สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้ที่อยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับ และตอนนี้เกม Real Racing สาม เช่นเคยนะครับ โอเคเราพาไปซิ่งเจ้า Nissan Skyline GT-R Group A BNR สามสิบสอง นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น อาร์ สามสิบสอง เองแต่เป็นตัวรุ่นแบบในสนามแข่งครับ ซึ่งทำออกมาก่อนที่จะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ โอเค คือข้อมูลคร่าวๆมันคือใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดหก ลิตร เป็นเครื่องยนต์แบบ อาร์ บี ยี่สิบ Engine ครับ ซึ่งคือเครื่องยนต์ที่ทางนิสสันเนี่ยเขาเป็น ผู้พัฒนาเองนะครับ สามารถทำแรงม้าได้สูงสุดถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้านะครับ โอเค ถ้าพร้อมเดี๋ยวก็ไปซึ่งซากับเจ้านิสสันคันนี้ ข้อมูลของมันค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นแบบ รถเก่าเลยบวกกับเป็นรถแข่งนั่นแหละ ข้อมูลก็ได้ได้แบบ น้อยมากนะ โอเค ถ้าพร้อมเดี๋ยวก็ไปซิ่งซ่ากับเจ้าคันนี้ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เรามาก่อนการแข่งขันซึ่งผมอนุญาตดูซิว่าเรา ทำอะไรกับมันได้บ้างมันก็ทำกับมันไม่ได้มากหรอก รถแข่งนะ โอ้โห แดง แดงจี๊ดเลย เอาดูนี่ดีกว่าไหม แดงแบบ แดงธรรมดาธรรมดา สติ๊กเกอร์นิดหน่อย โอเค สนามซิลเวอร์สโตน โหมด Head to Head โอเค อืม แอบแรง แรงใช้ได้ สมมติจะเป็นรถแข่ง อือหือ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะประเด็น โอเค อืม โอเค สวยได้อยู่ โอเค จบที่เรียบร้อยนะครับ สนามมันจะสั้นๆนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปการแข่งขันอันที่สองกันดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เรื่องมาก่อนการแข่งขันอันที่สองก็จะไปเริ่มต้นดีกว่า เพราะมัน ทำอะไรไม่ได้หมดนะครับ รถอะ โอเค อันนี้โมฮันเตอร์นะครับ สมัยสนามดูไบออโตโดม โอเค ร้อยสอง จากกับสนามเซนเวียเหมือนเดิม โอเค ได้อยู่ ยังไปไม่ไกลมาก ข้างในก็จะ เรียบเรียบ เออ เรียบเรียบดีว่ะ สไตล์รถแข่งสมัยก่อนนะ เรียบไม่มีอะไรมาก โอเค ได้อยู่ โอเค นี่ชน ไงชนไปเลยหนึ่งที ผมก็จะชน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งหนึ่ง เชี่ยไม่น่าทัน มันไปชนอ่ะไม่แกไปชนตูดนั่นเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับมาได้ยอดมาได้นะครับเดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่สองอันที่สามต่อดีกว่านะครับ โอเคนะครับชมเจอได้ไหมก่อนการแข่งขันที่สามนะครับเดี๋ยวจะไป เริ่มต้นกันดีกว่า โอเค สนามซูซูกะเซอร์กิต แกนพิกสกิตเองโอเค โอ้สองรอบเอง เฮ้ยข้างหน้ามันอะไรวะนะ ลัมโบเหรอ หรือว่าอะไร โอเคไม่เป็นไร ลัมโบก็ลัมโบ ซื้อได้อยู่แล้ว รถแข่งรถแข่ง ลัมโบก็เฟอร์รี่มั้งตรงประมาณนั้น โอเค อยู่ที่เก้าตอนนี้ เราลงข้างทางอยู่แล้วเมื่อกี้โอ โอเค ขับเสก็จะ control ง่ายนิดนึงนะ โอเคได้อยู่ สนามเต็มซะด้วย อืมได้อยู่ มาเด้มาเด้ อืมจะแซงจะแซงเลย โอเคได้อยู่ โอเค อยู่ที่เจ็ดว่ะตอนนี้ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ตอนนี้ดูทรงแล้ว นี่หลุดโค้ง นิดนึงนะเมื่อกี้หลุดโค้งไปนิดไปนิดนึง อืม แต่เราด้านข้าง สวยเลย เคนิสสันซินเวียเหรอ หรือเปล่า อืมนะแล้วก็นิสสัน รุ่นเดียวกับเราเราเนี่ยแหละ โอเคเอ้ยชน เนี่ยชอบมาเอาตัวบังกัน โอเค ที่หนึ่งอยู่ไหนวะที่หนึ่ง เอาที่หนึ่งหาย โอเคที่สามที่สองที่หนึ่งไปอยู่ไหนวะ ที่หนึ่งหายเฉยอะ โอ้โห โดนกินฝุ่นเสร็จที่หนึ่ง แล้วที่หนึ่งหายยาวเลย โอ้โหที่หนึ่งมาขับผมจังเลย โอเค มันกระจกแตก โอเค ที่สี่ที่สามก็ยังดีอ่ะจริงๆต้องตามไม่ทัน แต่ดูแล้วน่าจะทันยาก โอเคได้อยู่ ฮึบ อืมชน อืม โอเคแพ้ว่ะที่สี่ โอเคจบเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันก่อนนะครับ โอเคนะครับผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบบริษัทการซึ่งเจ้า Nissan Skyline GT-R Group A BNR สามสิบสองนะครับ ซึ่งโดยรวมๆก็ไม่ค่อยจะพูดมากนะครับ เราจะพบกันอีพีหน้าสำหรับเกม Real Racing สาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ